สวัสดีครับอยู่กับช่องพิกุลทอง ดั้มซิ่งครับ นี่ก็ได้ออกงานนะ นี่ก็สภาพรถก็ครบ3 ปีนะครับ ของ สภาพรถ3 ปี ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่อง ความแตกหักเสียหายก็ยังไม่มีครับ ก็อยู่ที่เรา ใช้งานนะ ครบ3 ปีแล้วครับเหลืออีก2 ปีครับจะเป็นไทยแล้วครับจะหมดงวดแล้ว นี่ก็ส่งมา3 ปีครับส่งรถ ก็ ผมส่งเป็นรายเดือนนะ รายเดือนนะครับ ไม่ได้เอารายปี ว่ามันจะถูกกว่านะ ดอกเบี้ยถูกกว่ากัน ถ้ารายปีดอกมันแพงครับ ถ้าส่งรายปีมันจะมี ส่งรายย่อยอีกนะครับ คือส่งรายปีแล้วก็ส่งเป็นเดือนอีกครับ ไม่รู้เขาคิดยังไงนะ พวกไฟแนนซ์ครับไฟแนนซ์ เราคิดยังไงนะ เห็น เพื่อนๆในกลุ่มที่ในกลุ่ม รถไถนะครับ เขาถามมา ว่าจะส่งรถเป็นแบบไหนนะ รายปีก็ดอกแพงครับดอกมันจะแพงหน่อย แต่1 ปีเราจะสะสมเงินได้หรือเปล่า เงินก้อนนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องใช้เงินใช้ในชีวิตประจำวันนะ แต่1 ปีมันจะเก็บได้ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ได้ รายเดือนก็1 เดือนก็แป๊บเดียวครับแต่ต้องหาเงิน มาหมุนเนาะ นี่ก็ส่งเดือนละ 7,000 ครับ 7,000 กว่าบาท ก็ผ่อนเหมือนรถยนต์ครับผ่อนเหมือนรถยนต์เลย ครับ3 ปีก็ยังไม่มีปัญหานะ ยังใช้ ต่อเนื่องครับ รถไถก็ออกมาเยอะครับปีนี้บ้านผมออกมาอีก 2-3 คันครับ แต่ก่อนก็เยอะแล้วก็ตอนนี้ก็เยอะกว่าเดิมครับ ลูกค้าก็มีทางเลือกเยอะครับก็แล้วแต่ เขาจะชอบคันไหนส่วนมากก็ คันใหม่นะครับคันใหม่จะมีงาน ออกมาแรกๆงานจะเยอะครับแต่พอ มีคันใหม่มาอีกเขาก็เอาคันใหม่ลองเชิงครับนะลองเชิง ก็อยู่ที่ฝีมือเราด้วยอันนี้เราก็ ให้ลูกค้าติดต่อเองนะไม่ได้หางานเอง ให้ลูกค้ามาติดต่อ เองเลยครับไม่มีนายหน้านะบางคันเขาก็มีนายหน้าครับ อันนี้เราติดต่อเองนะ ครับก็ไม่ค่อยรับงานเยอะครับเดี๋ยวมันรถมันจะช้ำเร็วครับ เราเก็บไว้ไถนาตัวเองด้วย นาตัวเองก็เยอะครับ ก็ไม่ต้องรับจ้างเยอะเดี๋ยวรถมันจะช้ำ รถช้ำแล้วมันก็ชิ้นส่วนอะไรพังเร็วครับ รับงานอัดงานเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าคนมีเงินส่งงวดนะ แต่คนออกมารับจ้างจริงๆก็เขาจะอัดงานเต็มที่ครับ ไถตั้งแต่ 6 โมง ถึง 2 ทุ่มก็มีครับบางคัน เขาอัดงานเยอะเพราะว่าเขายึดอาชีพรถไถเลย ไม่มี แบบ ถึง ฤดูไถก็ไถเต็มที่เลยครับ อัดงาน ก็ปีปีหนึ่งก็ รายได้เยอะครับ รถไถ ไปก็หลักแสนเหมือนกันครับต่อปีครับ ถ้า ลูกค้าเยอะ ก็ได้เป็นก้อนเหมือนครับ ถ้า เพราะว่าน้ำมันมันกินน้อยครับรถไถ เติม600ก็ไถ ทั้งวันนะครับ600 700เนี่ย หรือไม่อัดงานถึง2 ทุ่มก็หักน้ำมันวันละ800ครับ800-900 ถึง 1,000 ครับ ถ้าไถ ตั้งแต่6 โมงถึง2 ทุ่มก็ได้เยอะครับ ประมาณ 15 ถึง 30 ไร่ได้ครับ ต่อวันครับ รถไถใหญ่นะ ผมพูดไม่ถึงรถไถใหญ่ รถไถเล็กก็ได้เต็มที่ก็ประมาณ 20 ไร่ วันหนึ่ง สุดๆแล้วครับ 20 ไร่ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ